ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะอยู่กับการ รายการที่ทุกคนก็ดูกัน ไม่ทุกคนนะ <coughs> มา เราก็อยู่กันที่ <coughs> Survival Game นะฮะ ในเซิร์ฟ MC-SekSin อยู่กับน้องเบนซ์นะอยู่ไหนเนี่ย นี่ฮะ ชื่อ The The อะไร
แม็กครับ
The Mac Top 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 ช่วย <laughs> The Mac Top ตัวผมก็ชื่อโค้ดเนมฮะ
โอ้กระตุกอะ
นี่อันนี้แหละ
เฮ้ยกระตุก
มาเริ่มมาเลย ก็อ่าถ้าเริ่มมาก็
หลุดเตตัสดิ
เริ่มมาก็จะขึ้นมาเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยฮะ มันจะมีฟิวฟิวฟิว อ่ะเข้าเลย เบนซ์มาเบนซ์มา
เอะโอ้
อยู่ไหนกดแล้วเหรอ
กดแล้ว
อ่ะชิบหาย
เอะ
<coughs> เอ้ยอยู่ด้วยพี่ป่ะเนี่ย เฮ้ยเห็นพี่เหรอ
เห็นไม่เห็นหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวไปข้างหลังนะ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ไม่เข้ากลางเหรอ
ไม่เข้าแล้ว พี่อยู่ที่น้ำอ่ะ
ผมเห็นแล้ว สวัสดีนาย นายเป็นผู้ชายใช่ไหม
ก็ใช่ดิ ได้เป็นกระเทยยังไง
ไม่ใช่หรอก พี่เห็นผมผม ไม่ได้เติมอ่ะไม่ได้เติม โอ้ผมนี่ ร้อนเลยปิดพัดลมแป๊บ
คิดว่ามันเย็นหรือไง <laughs> พี่ไม่ได้กวนตีนนะ ถ้าจะกวนต้องมีกระทะ
ใช่ ผมไม่ใช่ห้าม
ถ้าถาม จะกวนไงใช้มือกวนเหรอ อ้าวใช้ตะหลิวดิ ตะหลิวอยู่ไหน ก็อยู่ที่ตลาดไปซื้อมาก็ได้
โอ๊ยตะคริวกิน
นี่ก็ตัวผมอะอย่างนี้ฮะ ชื่อ
พี่เอิร์ธพี่จะจัดซื้อของมาปะเนี่ย
ไม่รู้อะซื้อไม่ซื้อช่างมัน เฮ้ยซื้อนิด หน่อยหน่อย
Game of The Survival is a fun P V P game about beginning กูไม่อ่านแล้ว
Hello hello
เกมไม่จะเริ่มแล้ว
เฮ้ยเริ่ม เข้าหลังเลย ไม่ต้องไปไหนกันแล้วอี
ผมไปแล้ว
เอ้ยลงน้ำลงน้ำสิ จึ๊บจึ๊บผมนี่วิ่งเลย เบนซ์รอพี่ด้วย
ผมเข้าป่าละเมาะ
หาซองดีๆปะทุย
โอ้ยโอ้ยได้ของดี
ได้อะไร
ดาบเพชร
ดิวโดอันหนึ่งเหรอ
ดาบเพชรดิวโดวะเอ้ย
What the fuck
ไอพี่พี่ในตรงในนี้มีดาบ
ชิบหายมันเอาแล้ว
ในนั้นมีดาบเพชรเอาพี่พี่เอาชุดเอาชุดไปเอาชุดไป
พี่ได้ดาบหีเอ้ยดาบหิน
เอ้ยพี่พี่คนคนคนมาคนมา
ผลมาก็บวกดิ รอควยล่ะ บวกแม่งเลย อืม
ไอพีครับ
จัดไอ้นั่นด้วย จัดเลย อ้า มึงไม่ต้องวิ่ง มึงไม่ต้องวิ่ง มึงไม่ต้องวิ่ง
ไม้เพกมาก่อนเว้ย
อ่าตี อ่ะฮะมันไอเดอโพพี่ก็มีพี่ตามไปฆ่ามันได้นะ
เอ็นเดอร์เพร์วันนี้
ไปเลย โอ้เย่ ดักหน้าสิ ไอ้เหี้ยอ่ะดักหลัง เอาไง
เอาเอา
จนมุมไม่ได้มึง เอาเอาไง
แต่เราเข้าต้องเข้าป่า
มันควักดาบมามันควักดาบมาเฮ้ยชิบหายแหลก
โอ้ยแหลก
พี่แหลกโอ้โหตีไม่โดน เหี้ย เฮ้ยมันหนีไปแล้ว
พอเราอย่าไล่ล่ามันเลย
โอ้โห
อาหารไม่ไม่มีอยู่
กูไม่ฆ่าแล้วคนแม่งเยอะ เบนมาช่วยพี่หน่อย
อุ้ยกูชอบบวบ
เบนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงนั้นแหละตามไอ้นั่นมาอยู่
พี่ไม่ตามมัน เดี๋ยวแม่งก็ตาย
ตีมันได้หนึ่งเปาะ
แค่เราวิ่งตามเลือด
thank you
เลือดมันก็เต็มเฮ้ยหลับอ่ะ
กลับไปแล้ว
พี่อยู่กับใครเนี่ย เฮ้ยสองคนบวกไหม
บอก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 
ไปเลย ไปเลยเตะเตะแม่งเตะเตะมีตัวเสือกหนึ่ง เสือกหนึ่งเสือกหนึ่งโอ้ยเฮ้ยแม่งเอาของไปหมดเลย ไม่แบ่งไม่แบ่งเฮ้ยตีพี่ทำไมเลือดจะแตกแล้วเนี่ยเลือดจะหมดรีเจนแป๊บ
โอ๊ย เอาเอาของแบ่งของกัน
ตีพี่ ตีพี่ไม่วะ
อ่ะอ่ะของ
เอามาทำไมชุดเกราะเฮี้ยๆพวกนี้ไม่เอาไม่ใส่
<laughs> เฮ้ย
เอาดาบให้พี่บ้างดิ
ถามไม่มี มีแต่ดาบหิน
โอ้ย น้องกูแม่งคนอย่างเงี้ย
เอาพี่เอาดาบหินมาให้ผมปะล่ะ
มาพี่พี่ไม่ชอบบู ตกปลาแดกข้าวแป๊บ
พี่มีลูกธนูเหรอ
ฮะ
พี่มีลูกธนูเหรอ
พี่ตกไก่แป๊บนึง ไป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 จูงหมาจูงหมาเข้าป่าหญ้า
เอ๊
จะได้ไม่ต้องหลงกัน
เฮ้ย
ไปเถอะ
มีอาหารไหม
มีไม่มีไม่รู้อะ ที่แน่ๆคือพี่มี
เจอ
เจอคนนะ
เฮ้ยพี่มีคนข้างหน้าคนข้างหน้า
ไหนว่า
นั่นอะ
กูเฮียล่ะวิ่งเข้าไปเฮ้ยรอรอมันเนี่ย
ทางทิศแปดนาฬิกาสาม
ตามเลยตามเลยตามเลย
ยายกูมาแล้วมึงอย่าหนีกูดิไอ้สัตว์
ให้เดินตรงมาเรื่อยๆเลยพี่จะรอข้างหน้า
ผมไม่เก็บทิศกลัวอะไรแล้วพี่
มันน่าจะ save ของมันน่าจะ ตุนของไว้นั่นน่ะนั่นเจอแล้ว
อยู่ไหน
ดาบหินทรงพลังของพี่ นั่นไง ขึ้นเขาอยู่ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยตกใจหมดเกือบฟันไก่ไปแล้ว มันอ้อมไปทางนู้นเปล่า
ไม่รู้สิมี ender pearl อยู่หนึ่งลูก ขออาหารหน่อยสิ
อ่ะมาเอาดิ มา
มีแค่ของเก่าๆอยู่หนึ่งอัน
ดาบเพชร
แล้วค่อยกินทีหลัง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวหาเดี๋ยวเขาหาแล้วว่าเรากากเราทีมกัน พี่คือหมดต้นไม้ดีกว่า เชื่อ
ไอ้สิเป็นยัง
โอ้ โอ้ซื้อของเลยเว็บอะเอาไงอะ
ฮะ
น่ะดูดิ
<laughs>
คุณดีสตันหนึ่งวินะคะ
โอ้ พี่ก็ซื้อได้นะแต่ตังค์ไม่มีว่ะ
พี่ไปกลางปะของเดี๋ยวเชฟมันจะรี
พี่มีอยู่สามไว้ทูเนี่ยเอ้ยในทู
เฮ้ย พี่ก็ใช้ดิสั่งมาทัวร์
ไม่อยากใช้พี่เอาไว้แจกแจกให้ตัวเอง
เดี๋ยวมือลื่นแป๊บนึง
อะไรติดน้ำติดน้ำว่าวอ่ะ อื้อหือ
ใช่ หืม ไม่สตันหนึ่งวิ
อะไรเนี่ยลองเหยียบดูดิ
ไหนอยู่ไหน
คืออะไรวะเนี่ย เอ้ยอะไร
เดี๋ยวอยู่ไหน
คืออะไร พี่อยู่ข้างล่างแล้ว
อ่าเดี๋ยวลงไปตามเดี๋ยว
คืออะไรวะ
ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมอยู่ไหน
ก็อยู่บนโลกไง
ผมโอ๊ย บอกจะบอกว่าได้เจอของดีมาแบบคนละครึ่งไหมพี่เอิร์ธ
อะไร
แอปเปิลทอง
เอามา
ไหนอะ
ให้พี่หมดเลยก็ได้
เฮ้ยเกรงใจเฮ้ยไปกลางแล้ว
กลางไปตรงไหนวะ
ทางนั้นแหละ
พี่บอกเลยพี่ดูเข็มทิศไม่เป็น
ก็ตามมาสีแดงไป พี่มีดะพี่มีไดมอนด์มั้ง กูนี่เพียเลย
เฮ้ยเสียงใครมา
เสียงผมเดินมัน ไปกลางกัน เราจะไปปั๊มไก่
โอ้โหนั่นไง นั่นไง นั่นไง เฮ้ยมันยิงเออโหชิบหายแดกยารีเจนแป๊บ ตีมันแม่งกระเด็นเลย ไล่ไปให้หน่อยพี่อยู่ตรงเนี้ย กล่องมารีแล้วเหรอ
พี่ดู มันรีแล้ว
อ้าวรีแล้วก็ไม่บอก
อุ้ยมึงแม่นเหรอ
วิชาโลกของแบบเร็ว
เฮ้ยตีไม่โดน ทำไปได้ พี่พี่ผมจะตายแล้ว
ตายก็ตายไปดิ เกี่ยวกับพี่ล่ะ
เฮ้ยนะ แหม
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วอะดิ
กรรม
เมื่อกี้มันได้ปลายาพิษเลยอะ
กล่องวะ อ่ายาพิษ
โอ้โหพี่ไม่พี่พี่ไม่ใช้ลูกธนูเหรอมีลูกมีธนูอยู่
เห็นพี่เหรอ
เห็นดิ พี่อัดพี่อัดกี่นาทีอะ
ไม่รู้
เอาสองตาไหม
<coughs> เอาให้จบแมตช์อะสองตาไม่เอาขี้เกียจอ่าน พี่ไม่ค่อยมีเวลาอะไร โอ้ย อีกร้อยยี่สิบวิโทนเอา
ตอนนี้รออีกไม่เท่าไหร่ ยู เอส ซี จะมาแล้ว
เกมจบภายในสามนาทีสามนาทีแป๊บเดียว
คือเมื่อกี้นะนะผมให้ชุดเกราะเหล็กพี่นะ สุดตีนอ่ะ กินโชว์อีก
รู้สึกพี่จะไม่มีอาหารแดกละ
เอ้า เอ้า หาของแล้วพี่โอ้
มันต้องอย่างนี้
แม่งมีคนโคตรโง่เลยแม่งแม่งเป็นฟูลไอรอนแล้วแม่งไปใช้ชุดเกราะเหล็ก
ชิวๆ
ผู้หญิงด้วยโอ้โห
คนอื่นแม่งฆ่ากันจะตาย
ผมนี่ไม่ฆ่าผู้หญิงเลยครับผม
อ่ะทุยทำไม
ตัวผู้ชายเลย
ไม่ได้พี่ลูกผู้หญิงอ่ะ
พี่นั่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะข้างหลังพี่อ่ะ
ชิบหายละแน่นชุด
โอ้ชุดเพชร เพื่อ
ไหนอ่ะ อยู่ไหน
พี่มาแล้วมาช่วยเรามันจะตายแล้ว
ไหนวะ
ตายแล้วเร็วๆมาช่วย
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ อยู่ข้างหลังพี่อ่ะพี่อยู่ทางขวาพี่อ่ะมันกำลังไปหาพี่อ่ะ ไฟมันไฟมัน
ไม่โอ้โหอีดอกมาดูฮานูด้วยเหรอ
ไฟมัน ชุดเกราะเพชรอ่ะชุดเอาพิษชุดเกราะพิษเอาเอาเอายาพิษ
อ้าวยาพิษโอ้โหแตกชิบหาย
เอาอีกตาไหม
ไม่ตา นี่ก็ฮานูเต็มตัวนะผมก็เล่น
ผมออกแล้ว
เล่นโหดอย่างเงี้ยแหละเล่นโหดโคตรโหด นี่โหดสไตล์ผม
มือลื่นแล้วตอนนี้
อ่านี่ก็
ผมเข้าผมออกมานะ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ
ถ้าชอบก็อย่าถ้าชอบกดไลค์นะชอบมากกดซ้ำนะขอสำหรับวันนี้ขอสำหรับวันบ๊ายบายครับ
พี่ไม่ได้ถามมาโทษดีอ่าบ๊ายบายฮะวันนี้
<laughs> แล้วพี่แล้วคลิปที่พี่จะ
ท้องฟ้าอันสดใสอ่ะบ๊ายบายฮะของจริง
แล้วคลิปที่